สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา บอกเล่าเรื่องบ้านหลังนี้อย่างละเอียดอีกรอบนึงหลังจากที่ แฟนคลับ สอบถามมาว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้ทำไมถึงสร้างได้ยังไง บ้านหลังนี้นะคะพี่เล็กสร้างใช้เวลา50วันเริ่มสร้างตั้งแต่วันที่11กันยาแล้วก็เสร็จสิ้นภายในวันที่28พฤศจิกา ก็รอบๆบ้านก็เคยพาไปดูแล้วแต่จริงๆแล้ว ภายใน2เดือนเราไม่ได้ทำบ้านหลังนี้แค่หลังเดียวนะคะจริงๆแล้วที่หลังเนี้ยที่พี่เล็กซื้อไว้4ไร่ในจำนวนในราคาไร่ละ 650,000 ก็เดี๋ยวเล็กจะพามาดูรอบๆนะคะว่าที่ดินเล็กพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จากบ้าน สักครู่นะคะ อันนี้คือบ้านพี่ชายนะคะที่ทำไว้ในราคา 580,000 เดี๋ยววันนี้เล็กจะมาบอกเล่า90กันนะคะว่า มีค่าแรงเท่าไหร่มีค่าของเท่าไหร่มีค่าอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราปรับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่เป็นบ้านแฝดที่เล็กทำอีกหลังนึงบ้านแฝดหลังนี้บ้านแฝดตอนหนึ่งหลังเนี่ยเล็กจะใช้งบคิดว่าน่าจะพยายามทำให้ไม่เกิน 600,000 650,000 ไม่น่าจะเกินนะคะ คู่นี้ก็น่าจะประมาณสัก 1.3 ล้านกว่าๆก็เดี๋ยวหลังนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะมาแจงรายละเอียดให้ซึ่งคิดว่าออกมาน่าจะสวยก็มีบัวแล้วก็เป็นเสานี้ก็จะเป็นทรง เขาเรียกว่าทรงพีระมิดหรือยังไงอ่ะเห็นมันเก๋เพราะว่าเห็นมันเก๋ดีแล้วบ้านเล็กก็ใช้เสาแบบนี้เดี๋ยวปูกระเบื้องมาแล้วน่าจะสวยมากอันนี้ก็รอทำฝ้ารอทำปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพามาชมบ้านอีกรอบนึงส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นเรือนแถว คอนโดแนวราบที่เล็กเคยสอนไว้ว่าเล็กทำยังไงตรงนี้ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาเปิดห้องให้ดูตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะพื้นที่ใช้สอยในคอนโดนี้คือ52ตารางเมตร ตรงนี้หมดเงินไปประมาณ9ห้องน่าจะมาสัก เกือบ2 ล้านแต่ไม่ถึงอ่ะตกแล้วนะ50ตารางเมตรเนี่ย52ตารางเมตรเนี่ยตกห้องละประมาณ 200,000 บาท 200,000 บาทเดี๋ยวก็จะมาแจ้งรายละเอียดกันเหมือนกันค่ะว่ามีอะไรบ้างแต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวเล็กจะพามาดูรายละเอียดนะคะว่าบ้านหลังที่ทำให้พี่ชายที่ในราคา 500,000 บาทมีอะไรบ้างก็ค่อยๆไล่ไปนะคะ เล็กอาจจะไม่เก่งในเรื่องตัดต่อคลิป ตรงนี้ก็จะเป็นการ อัดสดเลย เพราะว่าไม่มีคนตัดต่อให้ เพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆ แต่เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube อยากจะดูว่าเล็กทำได้ยังไง เดี๋ยวเล็กก็จะมาสอนวิธีการซื้อของค่าแรงช่างนะคะ เดี๋ยวดูเรื่องค่าแรงก่อนนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นค่าแรงโครงสร้าง ค่าแรงโครงสร้างเนี่ยก็จะเริ่มที่ ขุดหลุมทำ footing คือหลังของพี่เปียกเนี่ยเล็กไม่ได้ตอกเข็ม ก็ขุดหลุมแล้วก็ทำ footing เทคาน ในราคา 40,000 บาท ก็ตีเหมาๆไปแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงเพราะคนงานเล็กอะอยู่ที่ประมาณ 8 คน คนละ 350 บาท ก็วันหนึ่งก็พันกว่าตีซะ 8 7 ประมาณ 2,000 บาททำตรงนี้โครงสร้างไม่น่าจะถึง 20 วัน ก็เล็กก็ตีเหมาๆไป 40,000 บาท ส่วนค่าแรงโครงหลังคาก็ใช้เวลาประมาณสัก 6-7 วัน 6-7 วัน ค่าแรงประมาณ3คน 4 คนก็อยู่ที่ ซ้ำเหมาไปประมาณ 10,000 แล้วก็มีค่าแรงปูกระเบื้องอันนี้ก็เป็นค่าแรงของช่างปูกระเบื้องก็คือ 14,000 บาท ค่าแรงก่อฉาบเหมาอยู่ที่ 35,000 บาท ค่าแรงก่อฉาบเนี่ยก็คือ ทั้งก่อทั้งฉาบเททับหลังจับเสียมนะคะ อยู่ที่ 35,000 บาท ค่าแรงติดประตูของเราเนี่ยมีประตูห้องนอน 3 บาน ประตู ห้องน้ำ2 บาน แล้วก็ประตูหลังบ้าน 1 บาน ช่างคิดมา 1,640 บาท ส่วนค่าแรงติดกระจก ค่าแรงกระจกนี้จริงๆมันเหมาทั้งของทั้งแรงแหละ แต่เขาตีมาเป็นค่าแรงกระจก 5,000 บาท 5,000 บาทนี้ก็ค่าแรงอยู่ที่ประมาณ 8 บาน 5,000 บาท แล้วก็มีค่าแรงฝ้าภายนอก ค่าแรงฝ้าภายนอกนะคะ 76 ตารางเมตร ตารางเมตรละ 90 บาท ก็อยู่ที่ 6,080 บาท มีค่าแรงฝ้าภายใน ฝ้าภายในนี่ 108 ตารางเมตร ตารางเมตรละ 80 บาท ก็อยู่ที่ 8,640 บาท ค่าแรงไฟ อันนี้ค่าแรงไฟเขาเหมาอยู่ที่หลังนี้ 10,000 บาท ค่าแรงสี ก็อยู่ที่ 10,000 บาท ตรงนี้เหมาไป จบงานอยู่ที่ 28 พฤศจิกายน ค่าแรงทั้งเสร็จทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จก็คือ 141,120 บาท อันนี้คือค่าของนะคะคือค่าแรงนะคะ ขอโทษ ส่วน ค่าของ เล็กไม่ได้แยกมาก็เอา 580,000 ลบด้วย 141,000 นะคะก็จะเป็นค่าของ ก็ค่าของน่าจะประมาณอยู่ที่ 440,000 เนอะนะประมาณนั้นค่าของก็มีตั้งแต่เดี๋ยวกันนะแป๊บหนึ่ง เริ่มเลยเล็กซื้อเหล็กมาตอนแรกซื้อมา60เส้นเส้นละ165บาท ครั้งแรกซื้อ60เส้นซื้อมาเมื่อวันที่30สิงหาซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะได้ทำ ให้เขาตัดเหล็กแล้วก็มาทำปอกคานปอกเสาอะไรประมาณนี้ค่ะ ครั้งที่2ซื้ออีก60เส้นไม่พอครั้งที่3ซื้ออีก40เส้น ก็ค่าเหล็กก็เส้นละ165บาท รวมกันเท่าไหร่ไม่รู้10,000ไป20,000กว่าบาทค่าเหล็กนะคะเป็นเหล็ก12แล้วมีเหล็ก6เหล็ก6เนี่ยก็จะเป็นเหล็ก6ที่ใช้สำหรับทำทับหลังก็ประมาณ40 30กว่า40เส้นก็ประมาณ 1,200 บาท แล้วก็จะมีค่าไวเมดตรงเนี้ย บ้านหลังนี้ประมาณ170กว่าตารางเมตรก็ใช้ไวเมด2ม้วนม้วนละ 1,877 บาทก็อยู่ที่ 3,754 บาท แล้วก็ของบ้านหลังนี้ไม่ได้ใช้เหล็ก ไม่ได้หักปอกก็ใช้เป็นเหล็กปอกคานสำเร็จ600ชิ้นชิ้นละ550บาท ก็อยู่ที่ 3,300 เหล็กคานนะคะปอกคานส่วนปอกเสาก็ใช้260ปอก ในราคา ปอกละ3บาท14สตางค์ก็ใช้เงิน816บาท จริงๆอันเนี้ยเราเริ่มจริงๆคือ11กันยาที่เริ่มจริงๆก็ตั้งแต่รถ JCB เริ่มมาขุด footing อันเนี้ยเริ่มมาขุด footing ค่า JCB 5,500 บาท1วันก็วันที่11กันยา แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ท่อใยหินที่ใช้สำหรับทำตอหม้อ12เส้นเส้นละ160ก็ 1,920 นะคะ ก็มีแล้วก็มีแมคโครปรับดิน1วันวันละ 4,000 บาทแมคโครวันละ 4,000 นะคะใช้มาวันที่17กันยา ถังแซก1ใบ 1,000 ลิตรใบละ 2,800 บาท ถังแซกซื้อมาเมื่อวันที่17กันยา แล้วก็ปูนเท footing ใช้ปูนทั้งหมด6คิว คิวละ 1,575 บาทอันนี้เป็นปูน strength 240นะคะเราใช้ปูนมาตรฐานก็ 9,450 บาทเริ่มเทปูนครั้งแรกก็คือ11กันยา แล้วก็มีปูนแผ่นอันนี้เป็นเทคาน เทพื้นใช้20คิวคิวละ 1,575 บาทก็ 31,500 บาท มีปูนแผ่นเทอันนี้เทรู้สึกจะเทรอบบ้านนะคะ5คิว 7,875 บาท แล้วก็มีเทพื้นอ๋อมีเทพื้นรอบบ้านอีกรอบหนึ่งปูนแผ่นนี่5คิวไม่แน่ใจว่าเทอะไร แล้วก็มีทรายหยาบทรายหยาบเนี่ยก็ไว้สำหรับก่อนะคะก่อทรายหยาบของเราคันละ 2,500 บาทเป็นรถ6ล้อ ทรายหยาบก็เริ่มเอาเข้ามาเมื่อวันที่12เล็บไม่สวย แล้วก็ทรายหยาบอีกเที่ยวนึงก็ เอามาใช้รู้สึกน่าจะเป็นปูกระเบื้องนะคะ หินเกล็ดก็มา1คันคันละ 3,500 บาทหินเกล็ดเนี่ยจริงๆอันเนี้ยใช้ไม่หมดหรอก อ๋อหินเกล็ดครึ่งคันเองใช่หินเกล็ดครึ่งคัน 1,750 1,750 บาทเพราะหินเกล็ดใช้ไม่เยอะ แล้วก็มีทรายหยาบอีก4เที่ยวอ๋อทรายหยาบ4เที่ยวอีก 10,000 บาทก็น่าจะเป็นพวก ก่อปูกระเบื้องอะไรประมาณเนี้ยอาจจะต้องใช้เยอะ มีทรายละเอียดทรายละเอียดนี่2คันไว้สำหรับฉาบ ทรายละเอียดคันละ 3,000 บาทนะคะ2คัน 6,000 บาท มีทรายถมอันนี้ทรายถมก็ไว้สำหรับถมปรับพื้นรอบบ้าน 1,500 บาททรายถมแล้วก็มีอิฐบล็อกบ้านนี้ทั้งหมดใช้อิฐบล็อกประมาณ 3,300 กว่าก้อนอิฐบล็อกก็ก้อนละ 5.50 บาท นี่นะคะนี่คือราคาที่เล็กซื้ออิฐแดงนะคะ ก้อนละ1 บาท 20 สตางค์ใช้มา 1,000 ก้อนอิฐแดงไว้สำหรับแบบก่อข้างในข้างๆบนๆค่ะ แล้วก็มีปูนโครงสร้าง ปูนโครงสร้างตรงนี้ใช้มา30ลูก ปูนโครงสร้าง น่าจะผิดนะโครงสร้าง ลูกละ130 บาท เอาข้ามไปก่อนแล้วกันหายไปนิดหน่อย ปูนก่อฉาบถุงละ85 บาทใช้ทั้งหมด250ถุง ก็ปูนนี่ก็จะเป็นทั้งก่อทั้งฉาบนะคะแล้วก็มีทรายละเอียด มีปูนฉาบละเอียดคือฉาบข้างบนคือฉาบเสร็จแล้วนะเราก็ต้องใช้ปูนฉาบละเอียดทำไป แล้วก็มีเบ็ดเตล็ดของร้านสิริพรนู่นนี่นั่นเป็นพวกท่อ PVC อะไรอีก2บินอีก2บิน อีก3บินอีก3บินก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 6,000 กว่าบาท อันนั้นบินก็เป็นพวกลวดเชื่อมนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เหล็กหลังคานะคะเป็นเหล็ก C4 55 เส้นเส้นละ410 บาทก็ 22,550 เหล็ก C3 เป็นแปรใช้มา50 เส้นเส้นละ330 16,500 บาท ใช้ตอนวันที่21 กันยาแสดงว่าโครงสร้างของเราเนี่ยใช้ประมาณ10 วันเสร็จโครงสร้างของเราน่าจะใช้ทำประมาณ10ไม่ถึง10 วันหรอกเสร็จ มีเชิงชายเนี่ยเส้นละ370 บาทใช้30 เส้นเชิงชายนี่แพงหน่อยก็ 11,100 บาท แล้วก็มีลวดเชื่อมมีค่าลวดเชื่อม2กล่อง2กล่องก็ 2,200 อุ้ยลวดเชื่อมเยอะอะ มีใบตัดเหล็กใบตัดเหล็ก ทำไมใบตัดเหล็กมันถูก <laughs> มีหัวเชื่อม2หัว หัวละ250บาท แล้วก็มี metal sheet หลังนี้ทั้งหมด 44,620 บาททั้งหลังนะคะ ค่า metal sheet กับค่าหลังคาเนี่ยรวมกันแล้วก็น่าจะ 7-8 หมื่นกว่าเนี่ย เจอหลังคาหนักๆมีน็อตยิงหลังคานู่นนี่นั่น 3,000 กว่าบาท แล้วก็มีวงกบนี่เป็นวงกบ UPVC นะคะบานละ890 บาทใช้4วงเป็นห้องนอน3วงแล้วก็หลังบ้าน1วงวงกบห้องน้ำ2วงวงละ450 บาท นะคะแล้วก็มีช่องลม12ก้อนก็ก้อนละ12 บาท มีวงกบไม้แดงซึ่งเป็นหน้าบ้านซึ่งหลังนี้เขาขอไม่เอากระจกหน้าบ้านก็เลยใช้เป็นไม้แทนแล้วก็มีฝ้า เนี่ยคือค่าของเนี่ยก็108ตารางเมตรคิดเหมาแล้วประมาณตารางเมตรละ120 บาทก็ 12,960 บาท แล้วก็มีกระเบื้องปูพื้น ตารางเมตรละ120 บาทก็ใช้129ตารางเมตรก็ 15,400 บาทมีกระเบื้องปูผนัง ใช้อยู่ที่65ตารางเมตรตารางเมตรละ100ก็ 6,500 แล้วก็มีปูนกาวปูพื้นปูนกาวปูผนังห้องน้ำก็60ถุงถุงละ119 บาท นะคะก็เป็น 7,114 บาท จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ก็เกือบหมดละแล้วก็มีพวกซีไลน์แผ่นเรียบไม้ละแนงสกรูดำซิลิโคนแล้วก็มีบ่อพักน้ำมีสี มีค่าสี ค่าของทาสีชุดอ่างล้างจาน 1,200 ชักโครก2ใบใบละ 2,000 อุปกรณ์ห้องน้ำ ห้องละ650 บาท2ห้องก็ 1,300 อุปกรณ์ห้องน้ำก็จะมีพวก สต็อปวาล์วทางหนึ่ง2ทางฝักบัวสายฉีดฝักบัวค่ะก็ประมาณนี้ แล้วก็มีประตูห้องน้ำบานละ700ประตูห้องนอนบานละ600แล้วก็ประตูหลังบ้านบานละ 1,880 ทันไหมคะ ลูกบิด ลูกละ189 บาท7ลูกมีกระจกอันนี้คือกระจกที่รอบบ้านนะคะ 13,500 บาทมีค่าของคือค่าไฟของไฟก็ประมาณ 20,000 บาทแล้วก็อื่นๆเนี่ย 20,000 บาทคือเล็กคิดเป็นเบ็ดเตล็ดนู่นนี่นั่นสองหูคือบางทีมันมีใบบิลที่กระจิกกระจ้อยมาอย่างเช่น ค่าไฟเบอร์ ค่าสว่าน ตรงนี้เล็กก็คิดเป็นพวกเบ็ดเตล็ดนะคะว่า เป็นค่าของที่เราจะต้องใช้บางทีอาจจะเป็น อะไรนะ เดี๋ยวกันนะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบเหล็กแบบเสาอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ที่เล็กไม่มีต้นทุนค่าแบบเหล็กแบบเสาเพราะว่ามันเป็นของเล็กเองแต่เล็กก็จะคิดค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณสัก 5,000 บาท แล้วก็คิดใน 20,000 นี้ไปคือรวมเบ็ดเสร็จแล้วบ้านหลังนี้ถ้ารวมมาก็คือ 580,000 นิดๆค่าแรงก็คือ 141,000 กว่าบาทก็ใครอยากจะสนใจจะสร้างบ้านลองซื้อของแบบเล็กก็ได้แล้วจ้างช่างแบบเล็กก็ได้แต่ช่างอาจจะแพงกว่านิดหน่อยแต่เล็กว่า มันก็คงไม่ได้แพงอะไรมากมายลองดูนะคะลองทำดูเล็กว่ามันทำได้ถ้าใครสนใจจะทำบ้านหลังเล็กกว่านี้ก็ได้ก็น่าจะประหยัดต้นทุนไป ก็สุดท้ายคลิปนี้เล็กก็ฝากทุกคนไว้นะคะว่าจะคิดทำอะไรตัดสินใจจะทำอะไรก็ไต่ตองดีๆแต่อย่ากลัวเกินเหตุเพราะเล็กคิดว่าทุกคนทำได้ถ้าคิดจะทำ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะคะเล็กก็จะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์มาให้กับหลายๆคนได้ชมนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วก็ขอลากันแค่นี้ก่อนแล้วเล็กก็จะมาให้เห็นหน้าอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ